สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันอีกแล้วนะครับพี่ๆวันนี้ผมมาแนะนำนะครับรถนะครับ Isuzu ตอนเดียวนะครับ 1.9 นะครับ S นะครับปี 2019 เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นป้ายสีฟ้านะครับพี่ๆเป็นรถป้ายสีฟ้าด้านหลังเป็นเบาะ2แถวนะครับอันนี้พี่ๆท่านใดถ้าเอาไปใช้งานนะครับในการรับส่งนะครับ เกี่ยวกับคนนะครับที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานในที่ท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับคันนี้โครงสร้างดีมากครับและผมไปรับมากับมือด้วยนะครับขับมาแล้วนะครับขับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับพี่ๆและโครงสร้างก็ไม่เคยโดนอะไรมาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับ Isuzu Spark 1.9 คันนี้นะครับพี่ๆปี 2019 นะผมตรวจสอบมาแล้วนะครับโครงสร้างเขาเนี่ยน็อตเดิมๆเลยนะพี่ๆนะดูน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับไม่เคยแกะเลยพี่ๆปี 19 รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดน้ำมันมากอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่นะเพิ่งรับมาใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์เนี่ยผมขับมาเองนะในคันนี้ไปรับมาจากชลบุรี นะครับไปรับมาจากชลบุรีนะครับ ขับมานิ่งๆเลยพี่ๆนิ่งๆเลยนะ104 106ในสบายๆนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆเลย นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 200,000 นะครับ 200,000 พี่ๆมือหมุนไฟฟ้าแต่บอกเลยว่า 200,000 นะครับรถที่นี่เหมือนที่ผมบอกนะครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับเช็คระยะตรงนะครับทุกหมื่นโล นะครับ เกียร์6 สปีดครับพี่ๆนี่เกียร์ธรรมดานะครับผมบอกเลยคันนี้ไปรับมากับมือครับพี่ๆไปรับมากับมือเลยนะขับมาแล้วนะครับผมมี นะครับ วิดีโอให้ดูนะขับมาในความเร็วนิ่งๆเลยนะครับด้านหลังเป็นเบาะ2แถวแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะปี 19ครับพี่ๆและราคาเนี่ย จับต้องได้แน่นอนนะครับจับต้องได้แน่นอนนะพี่ๆนะใครสนใจรีบโทรด่วนมาหาน้องได้เลยนะครับตอนนี้เข้ามาอยู่ประมาณ2คันนะครับนี่เอกสารปี 19นะครับ สนใจนะครับโทรด่วนหาผมได้เลยนะ Isuzu ตอนเดียวนะครับภาษีเพิ่งต่อมาใหม่สิงหา68นะครับ Isuzu นะครับ 1.9 นะครับ Spark คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับพี่ๆ249,000 บาทซื้อสดรวมแวตให้แล้วนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายในการโอนอีก 5,000 บาทนะครับพี่ๆฝากเอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจโทรหาผมได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ